ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากทำการตลาดออนไลน์แบบ Affiliate โดยไม่ต้องสต็อกสินค้า โดยไม่ต้องแพ็คสินค้าสักชิ้นเดียว โดยที่คุณไม่ต้องไปเก็บเงินลูกค้าด้วยตัวเอง ลดความจุกจิกยุ่งยากสำหรับคุณ ทาง DNWPlatform ของเราพร้อมมาก ที่จะดูแลลูกค้าให้กับคุณ ดูแลสินค้าให้กับคุณ วันนี้ผมมีเคสตัวอย่างดีๆสำหรับเพื่อนๆของเรา ที่ได้ทำการตลาดออนไลน์แบบ Affiliate แล้ว เชิญไปรับชมด้วยกันครับ
ตอนนี้คือสะดวกมากเลยค่ะ
ครับ
มีแอปพลิเคชัน DNWPlatform ค่ะซึ่งช่วยในเรื่องของ
ครับ
คนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ดีมากเลย
อืม โอ
เราไม่ต้องส่งของเอง
้
ไม่ต้องแพ็คของเองอะค่ะก็คือ
ครับทำงานแบบ Dropship หรือว่า Fulfillment ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้แบบ Affiliate ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ทราบว่า โอ้โห แอปพลิเคชันนี้มาแรงมากใช่ไหมฮะ
มาแรงมากค่ะ
แล้วก็ทำงานแบบ Real Time แบบ Affiliate ให้เราด้วย ทางบริษัทเจ้าของสินค้าเอง
ใช่
เขาทำการเรื่องจุกจิกให้เรา อย่างเช่น Packaging เอง
ใช่ ใช่ค่ะ
เก็บเงินให้เรา
เก็บเงินปลายทางให้ใช่
หยิบสินค้าให้เรา
แล้วก็ไม่ต้องสต็อกของนะคะ
ตอนนี้จะมีแพลตฟอร์มซึ่ง
ครับ
ดีมาก ๆ เลย
ครับ
ชื่อว่า DNWPlatform นะคะตรงนี้ค่ะ จะขายออนไลน์ในนั้นได้เลย แล้วก็ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการส่งของหรือว่าอะไร
ครับ
ดูแลได้หมดเลย
ทุกท่านได้ดูวิดีโอนี้ไปแล้วนะครับ และกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ เราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ เราพร้อมที่จะ support คุณ เราพร้อมที่จะดูแลคุณนะครับ วันนี้เพียงสมัครลงทะเบียนฟรีง่ายๆนะครับ คลิกลิ้งก์ด้านล่างนี้หรือว่าทัก inbox เข้ามาหาเรานะครับ DNWPlatform จบในแอปเดียวครับ แล้วพบกันครับ